จากประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสำหรับกรณีของรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาโดยระบุข้อความว่าเมียน้อยของรองผู้ว่าบุกไปตบเมียหลวงหลังเกิดเรื่องท่านรองโดนย้ายและเลือกไปอยู่กับเมียน้อยที่เป็นหนุ่มก้างปูชื่อจังหวัดสองพยางค์ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านกระทรวงมหาดไทยได้สั่งย้ายรองผู้ว่าคนดังกล่าวให้มาช่วยราชการที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนั้นล่าสุดค่ะ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชายคนดังกล่าวได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่ากระผมขออนุญาตลงคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งเนื่องจากมีกลุ่มบุคคลนำคลิปวิดีโอนี้ไปลงในสื่อสังคมออนไลน์และนำวิดีโอไปใช้ในทางที่ไม่เป็นธรรมให้กับตัวกระผมและท่านพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาซึ่งเป็นบุคคลที่กระผมเคารพนับถือเสมือนพ่อคนหนึ่งหลังจากที่กระผมได้สูญเสียผู้ที่เป็นพ่อจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านณขณะนั้นและท่านพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญตำแหน่งนายอำเภอรามันณขณะนั้นส่วนกระผมตำแหน่งอสติดตามในอำเภอณขณะนั้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้ท่านพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญได้เมตตาอุปการะดูแลกระผมให้เป็นลูกบุญธรรมคนหนึ่งตามที่ท่านได้ประกาศต่อหน้าบุคคลทั้งในที่สาธารณะและคลิปวิดีโอนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักอันบริสุทธิ์ระหว่างพ่อกับลูกที่มีต่อกันอย่างเปิดเผยเมื่อเราได้มาพบกันเป็นการกระทำหรือหลักการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนมุสลิมคือการจูบมือการหอมซ้ายหอมขวาบ่งบอกถึงการให้ความเคารพและการให้เกียรติต่อท่านถ้าหากกระผมกราบเท้าท่านได้กระผมกราบไปแล้วครับที่กระผมทำไม่ได้เพราะกระผมเป็นอิสลามครับและอิสลามไม่ได้สอนให้ปฏิบัติคบชู้สู่ชายด้วยกันเหมือนที่พวกท่านได้เอาคลิปวิดีโอของกระผมไปเขียนข่าวใส่ความกล่าวร้ายโจมตีท่านลงในสื่อสังคมออนไลน์ทำให้บุคคลอื่นเกิดความเข้าใจผิดและคิดต่อท่านในด้านลบจรรยาบรรณพวกท่านอยู่ที่ไหนพวกท่านต้องการอะไรมันยุติธรรมแล้วใช่ไหมสำหรับการกระทำของพวกท่านและในเวลาต่อมาค่ะชายคนดังกล่าวได้โพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาของรองผู้ว่าคนดังกล่าวด้วยโดยระบุข้อความว่าระหว่างกระผมกับภรรยาท่านไม่ได้เป็นคู่กรณีกันกระผมกับภรรยาท่านยังติดต่อกันปกติพวกคุณลงข่าวแบบนี้ผมเสียหายผมแจ้งความดำเนินคดี